วันนี้อยู่ที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเรามาแจกถุงยังชีพนะคะให้กับชาวบ้านน้ำทั้งหมด200ถุงนะคะ คือไม่คิดว่าจะมีพื้นที่ที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่แล้วก็ประชาชนก็ยังใช้ชีวิตลำบากเนาะการที่ชาวบ้านจะออกไปข้างนอกไปซื้อของนะไป ซื้ออะไรปัจจัยสีมาเนี่ยพี่ว่าค่อนข้างใช้ชีวิตลำบากอะ่ะเพราะว่าเส้นทางที่เราลุยเข้ามาเนี่ยก็เป็นโคลนกับน้ำนะคะแต่เราเข้ามาถึงที่เราก็ได้เห็นปัญหาไง
นะได้เห็นความเดือดร้อนของเขานะ
ได้เห็นความเดือดร้อนของเขาชาวบ้านก็บอกว่าไม่เคยมีหน่วยงานไหนเข้ามาถึงที่ขนาดนี้นะคะแต่เรามาก็ทำให้เรารู้สึกว่า เราได้ ซึมซาบความลำบากไงของชาวบ้านที่เขาเข้าออกอะเนาะในการที่ว่าเขาไปหาอาหารอะไรกลับมาที่บ้านหรือจับจ่ายซื้อของเนี่ยมันลำบากยังไงขนาดแค่เราเดินเข้าออกมาแจกของครั้งเดียวเนี่ยเราก็ยังรู้สึก ลำบาก
ขอบคุณ
ค่ะ
บุคลากรที่ของพรรคไทยภักดีด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่เดินทางมามอบถุงยังชีพให้ยังไงก็ ชาวบ้านเนี่ยก็ ต้องการความช่วยเหลือครับบางทีมันจะมากบ้างน้อยบ้างชาวบ้านก็ดีใจครับ
ค่ะ
ถ้ามีคนนึกถึงเขาบ้างครับ
ทางพรรคไทยภักดีก็ยินดีนะคะถ้ามีปัญหาอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกนะคะก็สามารถที่จะส่งข่าวไปให้เราทราบได้
มีนามบัตรไหมครับมีเบอร์